สวัสดีครับอยู่กับส บิวตี้ดินซิ่งเนาะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งน้องใหม่ของทีมงานส บิวตี้นะครับเนาะ หัวแต่เอามาฮอดหมู่บ้านนี่ครับ อันนี้ก็จานเต้าครับผมจานเต้าคนเก่าคนเดิมหน้าที่ล้างอย่างเดียวครับผม ล้างบ่ได้แต่ใจเมียนั่นแหล้วเขาว่า ใจเมียทำด้วยอะไร อาริยาเนาะครับเนาะ โบเบมาเอกครับผม คนที่ซื้อนี่ มักเฟรมมันเนาะครับเนาะนี่ครับเฟรมมันหนาดีดีคนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเฟรมเลยนี่ของแท้เลยนี่หนาๆเลยนี่ ส่งล่างครับ โซ่เต็มครับโซ่เต็ม โซ่เต็มส่งล่างได้ครับผม นี่แหละครับ ซื้อมากกับราคาพอฟังอยู่ดอก นี่ครับปั๊ม ปั๊มกับค่อนข้างที่สิบ่เยิ่มแห้งนะครับเนาะ แต่ก็มีนิดหน่อย รู้สึกจังไงครับ
โอ้ยเอามาเอาใจ
มักสีดิคือว่ามักสี
มาเอา มาเอาใจซอยคู่เขาเวลาเราซื้อดอกนั่งเมืองเขา
โอ้รู้สึกไงกับสีสันมัน
โอ้ยสีงามดีป่ะยืนตาดีป่ะ
ฮะ แม่นบ่ นี่เนาะครับเนาะ มักเอกเนาะครับเนาะ นี่ครับตรงล่างใบแท็กกันนะเด้อครับเด้อ ใบแท็กกันนะดีอยู่ ปานของไม่พุ่นแล้ว มักเอกครับ เก่ามาแต่ใส่กับมาใหม่อยู่นี่แหล้วเนาะครับเนาะ พากันล้างทำความสะอาดก็สิเก็บระบบมัน ซุ่มหม้องใดมันหัวมันซึม รถ มีอาการจั่งใดก็สิเก็บให้มันจดจาดเนาะครับเนาะ ไฟฟ้าเต็มครับความทันนี่ ไฟฟ้าเต็มไฟฟ้าครบครับผม แขนก็บ่มีหม้องแตกครับแต่ว่าหม้องโคตรบูมเขาดามโรงงานมาแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ราคาบ่ถึงล้านสองนะครับเนาะ ล้านเอ็ดกว่า ชั่วโมงบินกับหมื่นห้าพันชั่วโมง โซ่ไม้สองขางนะครับเนาะโซ่ดีครับผมสองล่างเต็มเต็มนะ คือว่าจะไปเอาพัดที่แขมากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหรอก
เอาพัดเอาเจ็บน้ำมันน้ำมาพัดมันเด้อ
เออ
เออเออ เดี๋ยวนี้ก็เซียมอนครับ
แก
อันทีมงานนี่ก็คือทีมงานแบบไล่ไล่ไล่ซ่อง YouTube ด้วยครับเด้อแบบว่าซ่อง YouTube เขาทั่วถึงยากนะครับเนาะต้องไทยกันเองนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็เซียมอนครับรถเกี่ยวเขาคันหนึ่งครับผม เจ็ดสิบพัดตัวแรงของเราครับผม ครับ สี่สิบเจ็ด สปริงซิงนะครับเนาะว่าติดแอร์ง่ายติ
มันไม่เงินติดดอก
ด้วยติดบัว
ว่าติดดอกโบ
ฮะ
โบโบโบครับอยู่บ่ติดเละเละเละก็เลยบ่ติดโบ
เย่โอ้ อันติดที่เป็นสองบัว
เออ
โอ้
โบครับอยู่
นี่ครับ ฝาข้างกับท่านได้ใส่นะครับเนาะ ครับสภาพโดยรวมก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ครับแขนดาบมาจากโรงงานเลยครับ บางนึงบางอื่นกับว่าแตกครับธรรมดาปกติ ถือว่าแขนดีนะครับเนาะ แขนดีขาดี ไปได้ครับผม ก็บอกกับว่าท่านไล่ มึงจานเตาล่างนะครับเนาะ ก็ซื้อมาเนี่ยมันก็ราคามันก็ พอฟังอยู่ครับก็เลยซื้อมา
คือขายเท่าไหร่
ฮะบ่เคยเรียนดอกครับรุ่นรุ่นนี่ บ่เคยเรียนแต่ก็อยากลองเบิ่งนะ มักสีมันสันดิ อันนี้ก็ อยู่กับสร้างดำคนเก่าคนเดิมนะครับผม
ครับ
สร้างเฮ็ดยังสร้างบ่นี่
เฮ็ดเกี่ยว
หาเฮ็ดเจียวอีกแล้ว
ดัน เกี่ยวดันเครื่อง
หันมาไทยยามใดก็เฮ็ดแต่เจียว <laughs>
มาแก้ไหมครับแก้ไหม
ครับมันเป็นยังครับอาการมันบอกกับสาเหตุแน่อธิบายนะครับ
มันดันบ่ท่านครับ
โอ้มันดันมาทัน
มันเข้าไว้ครับ
มันมันซากว่าคน
มันมันเข้าซ่า
มันเขาซา ก็เลยแก้มาแล้วหน่อยอธิบายแน่
เอ่อเสือมันลุกโพเข้าไปครับ
โอ้ใส่ลูกโป่เพียให้มันเจียงบ่ครับ
ซอย ซอยให้มันเจ็บเกี่ยงก็เก่าครับ
โอ้ยนี่ก็เปลี่ยนเจียวไหมเนาะครับเนาะ
เป็นเครื่องเกี่ยวดันครับ
ครับครับกึ่งเจียวดัน
เฮ็ดเฮ็ดมันดันเขาได้เฮ็ดเฮ็ดมันดันออกเด้อ
แม่นบ่ดันออกไปไหนลูกพี่
ดันออกข้างออกเบิด
แสดงท่าด้วยแสดงท่าทางด้วย
ครับเสียมันคนเก่า
ครับ
ที่ก็จะกินเราโซ่อยู่ครับนี่
เดี๋ยวผมจะเขียน
เอากระล่างเนาะครับเกามันจะใช้ก็มาไม่อยู่นี่แหละครับลดราคาล้านเอ็ดกว่า เฮ็ดไปเนาะครับชิ้นกระบอกก็มีซึมซื้อครับบ่หัวเฮ็ดงานได้ครับผม ซื้อมาตามสภาพเนาะครับเนาะ
แขเฮ็ดกินเลยสิมัน แขเลยแขเลย
นะครับไอ้ว่าจิมาใส่ กระจกหน้าซ้ายเครื่องก็ดีนะครับเนาะเครื่อง L ใส่ได้เบิดดีเบิด ช่วงล่างก็ดีนะครับเนาะต้องเปลี่ยนน้ำมัน ไฮดรอลิกเปลี่ยนน้ำมัน เกียร์เปลี่ยนมันเครื่องยังไม่เบิดนะครับเนาะมันค่อยสิโอเคนะครับในการทำงานมัน ครับสภาพโดยรวมมันก็จังซี่ล่ะครับ คือว่าแล้วเนาะครับเนาะต้นทุนมันบ่สูงบ่กล้าซื้อรถใหม่ซื้อรถใหม่มันก็หาให้แต่เขา บ่มีเงินส่งงวดเขาดอก เอาร้อนๆนะจาน ครับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเฮ็ดเก็บอิหยังมันแหน่